ปูตินลั่น สหรัฐนาโต้ต้องรับผลเคียฟลุยลึกรัสเซีย สถานการณ์สงครามตัวแทนยูเครนนะคะ ร่ำจะเปลี่ยนสถานะเป็นสงครามเดือดระหว่างนาโต้กับรัสเซียเข้ามาทุกที ทั้งสหรัฐและนาโต้ ต่างแสดงท่าทีชัดเจนจะลุยรัสเซียให้ได้ แม้ปากจะบอกว่าไม่อยากปะทะโดยตรง แต่ล่าสุดหลังจากการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมของสหภาพยุโรปในสัปดาห์นี้ เน้นไปที่เรื่องความขัดแย้งในยูเครนนะคะ ปรากฏว่าโจเซฟ บอเรลหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของ EU ยืนยันกับสื่อนะคะว่า ยังไม่มีข้อตกลงเกี่ยวกับแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารของสหภาพยุโรปสำหรับยูเครนมูลค่า 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรียกว่าทั้งนาโต้และสหภาพยุโรปไม่เป็นเอกภาพเลยแตกกันเละ เรื่องยึดทรัพย์รัสเซียไปประเคนให้ยูเครนก็ไม่เป็นเอกภาพมีคนขานตึม เรื่องไปเอาผลจากดอกเบี้ยที่ยึดทรัพย์รัสเซียเอามาแบ่งกันใช้ก็ขานไม่เป็นเอกภาพเรื่องการส่งทหารนาโต้เข้าไปรบกับรัสเซียเรื่องประเด็นร้อนที่ไฟเขียวให้ยูเครนโจมตีรัสเซียทุกที่ได้เลยด้วยอาวุธชั้นสูงของตะวันตกพวกนี้ไม่เป็นมติเอกฉันท์เลย ไม่สามารถออกมาเป็นมติแบบสมบูรณ์ได้ แต่ปูตินไม่รอผลการถกเถียงของตะวันตกแล้วนะคะออกมาเตือนแบบเด็ดขาดเลยนิ่งๆแต่ทำจริง วันที่ 29 พฤษภาคม 2567 สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่าประธานาธิบดีปูตินเตือนตะวันตกเกี่ยวกับผลที่ตามมาจากการโจมตีระยะไกลต่อรัสเซีย ยูเครนจะไม่สามารถทำการโจมตีได้หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภายนอกโดยตรง ปูตินบอกว่าประเทศนาโต้โดยเฉพาะประเทศเล็กๆควรตระหนักไว้ด้วยว่าพวกเขามีความหนาแน่นของประชากรสูงมาก และพวกเขาควรตระหนักถึงสิ่งที่พวกเขากำลังพยายามพูดถึงการโจมตีอย่างรุนแรงในดินแดนรัสเซีย พวกเขาควรรู้ว่ากำลังเล่นอยู่กับอะไร สื่อหลายฉบับนะคะบอกว่าปูติน วากปูตินว่าพวกเขากำลังเล่นอยู่กับอะไร ปูตินกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเพื่อนร่วมงานของพวกเขาในโลกตะวันตกเพิกเฉยต่อการโจมตีของยูเครนต่อเบลโกรอดและภูมิภาคอื่นๆของรัสเซียตามแนวชายแดน แต่มุ่งความสนใจวิพากษ์วิจารณ์ไปที่การรุกคืบของรัสเซีย ต่อคาคอฟเท่านั้น อะไรทำให้เกิดสิ่งนี้ปูตินถาม พวกเขาทำด้วยมือของพวกเขาเอง ถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็จะต้องเก็บเกี่ยวสิ่งที่พวกเขาหว่าน สิ่งเดียวกันนี้สามารถเกิดขึ้นได้ หากใช้อาวุธที่มีความแม่นยำในระยะไกลกับรัสเซีย พูดแบบไม่ได้เต็มที่นะคะว่าจะ ทำอะไรแต่มันก็เป็นนัยสำคัญ เมื่อคุณใช้ลูกยาว เราก็จะลุยคุณ เหมือนที่เรา ลุยยูเครนนั่นเอง นอกจากนี้ปูตินยังพูดถึงเซเลนสกี้ที่ขาดความชอบธรรมในการดำเนินกิจกรรมของประเทศยูเครนในนามประธานาธิบดีปูตินย้ำนะคะว่า สิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายมีเพียงแห่งเดียวในยูเครน นั่นคือสมาชิกรัฐสภายูเครน ราดาเขาเรียกราดานะคะ และประธานรัฐสภา อำนาจของประธานาธิบดีไม่ได้คงอยู่อีกต่อไป รัฐธรรมนูญของยูเครนอนุญาตให้ขยายอำนาจของราดาได้ แต่ไม่ได้กล่าวถึงอำนาจของประธานาธิบดี และรัฐธรรมนูญไม่ได้ระบุว่าควรขยายเวลาการเลือกตั้งประธานาธิบดีออกไป หากไม่สามารถจัดการเลือกตั้งใหม่ได้เนื่องจากกฎอัยการศึก นอกจากนี้รัฐธรรมนูญของยูเครนยังอนุญาตให้มีการโอนอำนาจสูงสุดไปยังประธานรัฐสภาในระหว่างกฎอัยการศึกด้วย เรียกว่าปูตินเนี่ยรู้กฎหมายของยูเครนเป๊ะเลยนะคะแน่นเปรียประธานาธิบดีปูตินยังคงยืนยันความไร้ซึ่งอำนาจของประธานาธิบดียูเครนเซเลนสกี้ ก่อนหน้านี้สปิริดอน คลินคาริโอฟอดีตสมาชิกรัฐสภายูเครนกล่าวแสดงความคิดเห็นกับสำนักข่าวของยูเครนนะคะเรกนัมเขาบอกว่ายูเครนมีกฎหมายที่อนุญาตให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาในช่วงที่มีการสู้รบออกไปได้แต่ข้อกำหนดดังกล่าว ไม่มีสำหรับตำแหน่งประธานาธิบดีดังนั้นเซเลนสกี้จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีแม้ว่าประเทศนี้กำลังประสบกับการทำสงครามก็ตาม รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียสเกราฟลอฟกล่าวว่า เลขาธิการนาโต้เยนสโตลเทนเบิร์ก ไม่ได้มีอำนาจที่จะล็อบบี้ให้สมาชิกโจมตีด้วยอาวุธของชาติตะวันตกต่อรัสเซีย เขาพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะคะว่าอาวุธของอเมริกาถูกนำมาใช้กับเป้าหมายต่างๆนอกเขตสู้รบ ระหว่างรัสเซียและยูเครนแล้ว เราดำเนินการต่อจากข้อเท็จจริงที่ว่าอาวุธของอเมริกาและตะวันตกอื่นๆโจมตีเป้าหมายในดินแดนของรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนและพื้นที่อยู่อาศัย ก็คือชี้แจงนั่นเอง ว่าทำไมต้องบุกคาคอฟทำไมต้องยึดเพิ่ม ก็เพราะ ยูเครน ทำลาย โครงสร้างพื้นฐานพลเรือนและที่อยู่อาศัย โจมตีเป้าหมายในดินแดนรัสเซียด้วยอาวุธของตะวันตก นั่นเป็นการตอบโต้ที่สมเหตุสมผลอะไรประมาณนี้ ในเวลาเดียวกันนะคะ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนก็กำลังล็อบบี้เพื่อนสมาชิกคณะบริหารของไบเดนแล้วก็สภาด้วย เพื่อยกเลิกข้อห้ามที่ใช้กับอาวุธของอเมริกาต่อรัสเซีย คือเปิดไฟเขียวให้ยูเครนนำอาวุธของอเมริกาและนาโต้โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้นั่นเอง ประธานาธิบดีรัสเซียกล่าวอีกนะคะว่า เหตุผลที่ปรมาจารย์ต่างประเทศของยูเครน เขาจะพูดเหมือนกับบอกว่าครูบาอาจารย์ลูกพี่ยูเครนนั่นแหละ ยังคงรักษาอำนาจของเซเลนสกี้ ก็เพื่อให้เขาและรัฐบาลของเขาต้องเป็นคนรับโทษอย่างเต็มที่สำหรับการดำเนินการที่ผิดพลาด การตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นที่นิยมในอนาคต หากมันเกิดขึ้น และเขาทำไม่ได้ตามที่เขาออกนโยบายมา อย่างเช่น การลดอายุเกณฑ์ทหารให้เหลือแค่ 18 ปี อันนี้ไม่มีใครเขาทำกันนะคะ แต่เคียฟหรือเซเลนสกี้ ลงนามออกกฎหมายนี้มาแล้ว ในช่วงที่จะว่าเขาหมดอำนาจแล้วในการเป็นประธานาธิบดีก็ว่าได้ ต่อมาตัวแทนฝ่ายบริหารคนปัจจุบันก็ถูกโยนออกไปและแทนที่ด้วยรัฐบาลใหม่ ซึ่งไม่ต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจอะไรเลย เพราะว่าคนแต่งตั้งเป็นคนที่ไม่มีอำนาจจริง เหล่านี้เป็นต้น ตุกติกเจ้าเล่ห์ขนาดไหน ปูตินอ่านเกมออก แล้วก็เสนอแนะโดยสังเกตว่า หากนี่คือแนวคิด ตรรกะก็คือมันทำแล้วเห็นแบบชัดเจน นั่นก็คือตรรกะในการที่จะหลีกเลี่ยงบาลีภาษาทางกฎหมายเนี่ยมันชัดเจนจริงๆความผิดมันสำเร็จแล้ว ก่อนหน้านี้ปูตินย้ำว่ารัสเซียยังคงเปิดกว้างที่จะมีส่วนร่วมในการเจรจา สงบศึกด้วยสามัญสำนึกกับยูเครนเพื่อยุติความเป็นปรปักษ์ที่ดำเนินอยู่ แต่คำถามของมอสโกก็คือจะต้องเจรจากับใครเนื่องจากความชอบธรรมของเซเลนสกี้หมดลงแล้ว ดูอาการฝ่ายที่ขู่ทุกวันจะบุกรัสเซีย มันลุกลี้ลุกลน ทั้งไบเดนทั้งบลิงเคนทั้งสโตเทนเบิร์กหรือตัวตึงของนาโต้อย่างเยอรมนีอังกฤษฝรั่งเศส ขณะที่ผู้ที่จะถูกบุกอย่างปูติน กลับนิ่ง ทั้งมั่นใจทั้งพร้อมในที่ตั้ง ทั้งฝ่ายบริหารกองทัพและประชาชนรัสเซีย พอหันไปดูฉากหลังของสหรัฐและนาโต้เอายิ่งน่าปวดหัวค่ะ สรุปภาพรวม จะเห็นเค้าลาง ความแตกแยกในสหรัฐนาโต้และสหภาพยุโรปไม่มีความเป็นเอกภาพเลยข่าวทุกวันทั้งจากสายยุโรปสายเอเชียสายรัสเซียสายจีนชัดเจนว่านาโต้ไม่เป็นเอกภาพแตกกันไปคนละทิศละทาง ต่อให้มั่นใจในอาวุธ เครือข่ายทางทหาร ของสหรัฐและนาโต้มันก็ไม่อาจรับประกันชัยชนะนะคะ2 ปีมานี้ศึกในสนามรบยูเครนรัสเซียทำให้นาโต้หวาดหวั่นมากขึ้นไม่น้อยเลยแม้ปากจะกล้าแต่อาการขาสั่นมันปิดไม่มิดค่ะ ท่ามกลางข่าวการบุกยึดปลดปล่อยเมืองต่างๆในดอนบาสและการรุกคืบในแนวหลังของยูเครนอย่างเด็ดเดี่ยวของกองทัพรัสเซียค่ะ รัสเซียขยี้สนามฝึกทหารนาโต้ในลวีฟเละ หลายสัปดาห์มานี้เกิดการสู้รบที่ดุเดือดในดอนบาสนะคะ เช่นเดียวกับการรุกครั้งใหม่ของรัสเซียในภูมิภาคคาคอฟทางตะวันออกของยูเครน ที่ซึ่งกองทหารมอสโกเข้ายึดหมู่บ้านหลายแห่งตามแนวชายแดนแบบรัวๆขณะเดียวกันหลายประเทศในนาโต้ได้บริจาคและส่งอาวุธและอุปกรณ์ทางทหารให้กับยูเครนพร้อมทั้งจัดการฝึกอบรมให้กับกองกำลังของเคียฟ ตามการประมาณการของกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะคะ ซอยกูอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนเก่านะคะออกมาเปิดเผยว่ามีทหารรับจ้างต่างชาติประมาณ 13,400 คนเข้ามาร่วมกองทัพยูเครนสู้กับรัสเซียตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เกือบ 6,000 คนในนั้นถูกสังหารและอีก 5,000 คนหนีกลับประเทศไปก่อนหน้านี้ แต่หลังจากนาโต้แสดงจุดยืนที่แตกแยกกันเรื่องจะส่งกำลังทหารเข้าสู้รบในพื้นที่ยูเครน ทางกองทัพรัสเซียก็ได้เปิดตัวเลขและศพทหารของนาโต้ที่เสียชีวิตในแนวหน้าภายใต้เครื่องแบบและสัญลักษณ์ของประเทศที่ส่งพวกเขามาล่าสุดพบว่าทหารนอร์เวย์เสียชีวิตที่แนวหน้าด้วยสดๆร้อนๆเลยค่ะการที่รัสเซียเดินหน้าโจมตีหนักในพิกัดของนาโต้จึงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมาดูกันรัสเซียทำอย่างไรวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 สำนักข่าว Military Review และ Military Chronicle เปิดเผยว่ามีรายงานว่ากองทัพรัสเซียโจมตีศูนย์ฝึกทหารยูเครนในยาวอรอฟสกี้ภูมิภาคลวีฟ ลวีฟนี่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนนะคะ ทำให้เสียชีวิตหลายร้อยนายเลย การโจมตีดังกล่าวดำเนินการโดยใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคินซาวและเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ครูฝึกจากประเทศนาโต้มารวมซุ่มกันอยู่ที่นี่เยอะแยะกับเจ้าหน้าที่ทหารยูเครนมากกว่า300นายเลยนะคะอยู่กันที่สนามฝึกนี่แหละเบื้องต้นมีทหารต่างชาติเสียชีวิตมากถึง100ราย มีบุคลากรจากฝรั่งเศส โปแลนด์สหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆอยู่ในสถานที่ที่กำลังทดสอบในขณะที่เกิดการโจมตี ขณะนี้ผู้บาดเจ็บกำลังถูกอพยพไปยังโปแลนด์อย่างฉุกละหุกอันนี้สดๆร้อนๆนะคะ สนามฝึกยาโวรอฟสกี้เป็นศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญของกองทัพยูเครนเกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนยานเกราะของตะวันตกเพราะอยู่ใกล้โปแลนด์นั่นเองงั้นโปแลนด์เนี่ยคือตัวตึงตัวกลางเลยรับอาวุธจากตะวันตกมาแล้วก็ส่งให้ยูเครน ทั้ง การถ่ายโอนยานเกราะของตะวันตกระบบป้องกันภัยทางอากาศกระสุนสำหรับปืนใหญ่ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางการเคลื่อนย้ายและจัดวางหน่วยกองกำลังของเคียฟและนาโต มีการฝึกกองทหารขนาดใหญ่หลายครั้งที่นี่ สาเหตุก็เพราะว่าอยู่ติดชายแดนโปแลนด์อย่างนั้นเองทำให้สะดวกในการถ่ายโอนอาวุธและก็ฝึกคน ศูนย์ฝึกแห่งนี้ไม่ใช่เพิ่งถูกโจมตีครั้งแรกนะคะเคยถูกโจมตีครั้งใหญ่จากรัสเซียมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี 2022 ตอนเปิดศึกใหม่ๆตอนนี้ก็เพิ่งดำเนินการสร้างขึ้นมาใหม่ได้ไม่นานโดนสอยไปอีกแล้ว ในอดีตการโจมตีครั้งนั้นทำให้ครูฝึกชาวโปแลนด์อเมริกันและฝรั่งเศสเสียชีวิตทั้งหมดเลย การข่าวแม่นพิกัดชัดก็จัดไปค่ะ ความสูญเสียของเคียฟครั้งนั้นนอกเหนือจากฐานรับจ้างจากนาโต้แล้วฐานเกณฑ์จากกองทัพยูเครนที่ประจำการอยู่ที่นั่นรวมถึงกลุ่มติดอาวุธจากกองพันนาซีไอดาและอาซอฟซึ่งรัสเซียถือเป็นองค์กรก่อการร้ายนะคะ ฐานรับจ้างต่างชาติด้วยอย่างน้อย180 นายและกลุ่มติดอาวุธกองทัพยูเครนหลายสิบคนเสียชีวิตทั้งหมด ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าด้วยความพยายามของประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมมานูเอล มาครง ทำให้ปารีสต้องจมดิ่งลงสู่ความขัดแย้งในยูเครนมากยิ่งขึ้นทุกที ในเขตทหารรัสเซียเริ่มพบศพของทหารรับจ้างฝรั่งเศสมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ยังรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารที่ประจำการอีกด้วย ดังนั้นฐานของหน่วยนักกระโดดร่มชูชีพซึ่งชื่อเก๋มาก Rep Region อังตรังเจเร 11 11 กองทหารโดดร่มต่างประเทศที่ 2 กองพลทหารอากาศที่ 11 ของกองทหารต่างด้าวกองทัพฝรั่งเศสตั้งอยู่ในค่ายทหารราฟลีบนเกาะคอร์ซิกาเป็นหน่วยที่ถูกกองทหารรัสเซียกำจัดแล้วก็ชื่อเสียงเรียงนามและเครื่องหมายมันชัดเลยว่ามาจากไหน ถูกชำระบัญชีไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้เอง ชัดเจนในเชิงประจักษ์มากขึ้นนะคะว่านาโต้โหมโรงสงครามใหญ่กับรัสเซียแล้ว แม้ว่าเมื่อก่อนจะมาเอี่ยวแต่แบบแอบแอบส่งมาในนามฐานรับจ้างต่างชาติวันนี้ใส่เครื่องแบบประเทศตัวเองมาโชว์แบบโจ่งแจ้งเลยส่งสัญญาณบอกรัสเซียเพื่อยั่วยุขั้นสุดให้ปูตินสั่งโจมตีเมืองหลวงหรือพื้นที่ชั้นในสมาชิกนาโต้ อันนี้ทำเพื่ออะไรเพื่อสร้างความชอบธรรมในการระดมพลรวมหมู่มารุมรัสเซียไงคะก่อนที่พันธมิตรโลกหลายขั้วอื่นๆจะตั้งตัวทันเพราะจะต้องเจอกับประเทศตัวแทนในหน้าปะทะกับจีนอย่างเช่นในเอเชียแปซิฟิกหรือในตะวันออกกลางก็จะเจอ3อและพันธมิตรอาหรับบางประเทศลุยกับอิหร่านและ Resistance แต่ดูเหมือนว่าปูตินจะรู้ทันนะคะ ไม่พูดเยอะบุกยึดอย่างเดียว และเอาภาพจริงทหารของนาโต้เสียชีวิตที่แนวหน้ามาแฉทุกวัน ระยะนี้ สหรัฐนาโต้เสียทั้งเงินเสียทั้งคนเสียทั้งหน้าค่ะตอนนี้ก็ออกอาการพล่านเตรียมทุ่มหนักซึ่งรัสเซียรอจัดกลับอยู่แล้วแบบตาต่อตาฟันต่อฟันค่ะ รัสเซียสอยซู 27 ทุบสนามบินเคียฟพังยับสถานการณ์ล่าสุดที่แนวหน้ายูเครนนะคะกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่าการป้องกันทางอากาศของรัสเซียยิงเครื่องบินรบซู 27 ของกองทัพอากาศยูเครนอีกลำตกแล้วและจัดหนักสนามบินของเคียฟพังซ้ำหลังจากปรับปรุงเตรียมรับ F-16 เอากันแบบใหม่ๆนี้เลยตอนนี้ก็เลยหมดสิทธิ์แล้วต้องการสนามบินใหม่รัสเซียก็คงจะไล่ทุบต่อไปอีกนั่นแหละวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 สำนักข่าว Military Review และ TASS รายงานว่ามีการโจมตีจากรัสเซียด้วยขีปนาวุธร่อนและโดรนเกราน 2 เป้าหมายหลักเมื่อคืนนี้คือสนามบินทางทหารสตาโรกอนสแตนตินอฟที่ภูมิภาคคาเมนิสกี้ค่ะสนามบินแห่งนี้ถูกโจมตีซ้ำมาแล้วหลายครั้งนะคะแต่เนื่องจากเป็นสนามบินหลักของยูเครนก็เลยต้องโดนอีกมีการฟื้นฟูอยู่ตลอดเวลาโดนถล่มซ้ำไปซ้ำมาล่าสุด มีข่าวว่าจะเป็นที่จอด F-16 ก็เลยเดินจัดหนักกองทัพรัสเซียยังคงรุกต่อไปนะคะตลอดแนวหน้าแต่ทิศทางหลักยังคงเป็นคาคอฟ ทางตอนตะวันออกเฉียงเหนือของเคียฟนอกจากนั้นเมืองสำคัญที่เป็นเป้าที่เป็นที่หมายปองว่าจะต้องเป็นคิวต่อไปแน่ๆก็คือเมืองชาซอฟยาและโปรครอฟสโกเยกองกำลังรัสเซียมีความกระตือรือร้นคึกคักมากนะคะที่จะบุกสองเมืองนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้รับชัยชนะมาแล้วก็มีขวัญกำลังใจมากแม้ว่าจะมีการต่อสู้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าที่แนวหน้าก็ยังมีเวลาแห่งความสงบเพราะมีการถอนกำลังไป รับมือกับรัสเซียนะคะของฝั่งยูเครนถอนกำลังไปที่คาคอฟแต่ก็ไม่เป็นผลมีกระแสข่าวสะพัดว่าจะมีการรุกครั้งใหญ่ของกองทัพรัสเซียในตอนต้นเดือนมิถุนายนก็อีกไม่กี่วันนี้เองนะคะแต่ว่าเราไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับข่าวสารว่าจะมีการบุกตามทิศทางนี้เลยจากทางการรัสเซียนะคะแน่นอนข่าวลือบางทีก็เป็นจริงแต่บางทีก็ลือจริงๆนั่นแหละหน่วยของกลุ่มกองกำลังทางเหนือเอาชนะบุคลากรและอุปกรณ์ทางทหารราบของยูเครน ทหารราบกองยานยนต์ที่57กองพลจุดโจมที่92กองพลป้องกันภาคพื้นดิน112อันนี้ลุยกันอยู่ที่ ติ๊กโฮยคอนสแตนตินอฟกาและกรานอฟสามเมืองนี้เดือดตลอดนะคะวันนี้มีการขับไล่การตอบโต้ของกองทัพยูเครนกองกำลังในเขตกราบโบโกสตาริสตาของคาคอฟ วันเดียวนะคะเคียฟเสียทหารมากถึง225นายรถถังรถหุ้มเกราะ2คันรถยนต์2คันปืนครก D22 และ D30 3คันนอกจากนี้มาดูกันนะคะว่านอกจากกองกำลังเหนือซึ่งมีผลงานมากโดยเฉพาะที่คาคอฟ มีกองกำลังส่วนไหนมีผลงานอย่างไรกองกำลังกองเรือทะเลดำสร้างผลงานทำลายเรือไร้คนขับของยูเครน4ลำทางตะวันตกเฉียงเหนือของทะเลดำ เครื่องบินรบซู 27 กองทัพอากาศยูเครนก็ถูกยิงตกแถวๆนี้ละค่ะด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศหน่วยของกลุ่มกองกำลังตะวันตกก็มีผลงานนะคะสามารถยึดตำแหน่งที่ได้เปรียบมากกว่าเดิมเอาชนะการก่อตัวของกองพลยานยนต์ที่ 43 ของยูเครนและกองพลป้องกันทหารที่ 112 ในเขตเมืองสเตลมาคอฟกาซาโกโรยสกอฟกาการตอบโต้ที่พื้นที่นี้ 3 ครั้งถอยกรูดโดนกองกำลังตะวันตกขับไล่เรียบร้อยโรงเรียนรัสเซียค่ะหน่วยของกลุ่มกองกำลังภาคใต้นะคะมีผลงานปรับปรุงสถานการณ์ตามแนวหน้าที่ตัวเองรับผิดชอบเอาชนะกำลังคนและอุปกรณ์ของกองพลยานยนต์ที่ 72 ของกองทัพยูเครน กองพลป้องกันที่ 67 ในพื้นที่คอนสแตนตินอฟกาและโนวีสองเมืองนี้ก็ดังทีเดียวแหละ รบกันทีไรเดือดทุกที ตอบโต้ ยูเครนถูกขับไล่ในพื้นที่คราสโนเย จริงๆทำไมต้องบอกด้วยว่ายูเครนกองพลไหนนู่นนี่นั่น นั่นเป็นการยืนยันนะคะว่ารัสเซียเก็บข้อมูลจริง ไม่ได้มัวเอาว่านู่นนี่นั่น เพราะว่าต้องรายงานสังกัดชัดเจนว่าตัวเองสู้กับใครชนะใคร ทำให้ข้อมูลของรัสเซียค่อนข้างน่าเชื่อถือ นอกจากนี้หน่วยของกลุ่มกองกำลังกลาง Center นะคะ Battle Group Center ปรับปรุงสถานการณ์ทางยุทธวิธีและเอาชนะการก่อตัวของเจเกอร์ที่ 28 กองพลยานยนต์ที่ 24 ของกองทัพยูเครน ในพื้นที่เซเมนอฟกา นอฟโกรอตสโกเย ตอบโต้ 6 ครั้งขับไล่ฐานเคียฟเปิดแนบ นอกจากนี้หน่วยของกลุ่มกองกำลังวอสต็อกอันนี้ก็ดังนะคะ ยึดตำแหน่งที่ได้เปรียบมากกว่า เอาชนะกำลังคนและอุปกรณ์กองทหารราบ เครื่องยนต์ที่ 58 ของกองทัพยูเครนในเขตยูโรเชโนเย ขับไล่การโจมตีในพื้นที่วลาดิมีรอฟกา เรียกว่าบู๊กันเดือดนะคะ แต่มันเหมือนเงียบๆเพราะว่ารบกันไป ขับไล่ผลักดันออกไป แต่ว่ายังไม่ได้มีการรบกันขนาดใหญ่ สื่อทั่วๆไปทั้งในตะวันตกก็เลยไม่ได้ระบุหรือว่ารายงาน แต่ในช่องเทเลแกรมของหน่วยรบต่างๆ มีรายงานครบทุกวันค่ะ หน่วยทหารกลุ่มเดนิเปอร์ ชื่อก็ชัดนะคะ ว่าสังกัดอยู่แถวแถวแม่น้ำเดนิเปอร์ เอาชนะกำลังคนและอุปกรณ์ของพลพิทักษ์แห่งชาติที่ 23 ของยูเครน ในพื้นที่มาเยฟกา ภูมิภาคเดเนโปเปรสตอฟ นอกจากนี้เขาระบุอีกนะคะ กองกำลังหรือกลาโหมรัสเซียบอกว่ากองทัพยูเครนสูญเสียต่อวันเยอะมาก บุคลากร 1,295 คือรวมพลคนที่เสียชีวิตและบาดเจ็บ ทั่วทั้งแนวหน้านะคะ รวมทั้งคาคอฟด้วย 1,295 นี่ไม่น้อยนะคะ บางวันมันมากกว่านี้อีก รถหุ้มเกราะรถถัง 2 คัน ยานรบฐานราบ 5 คัน แบรดลีย์ 1 คันก็อยู่ในมวลนี้นะคะ แล้วก็ปืนใหญ่ 17 กระบอก อัตราจรแกร็บ 4 กระบอก ปืนคกดี 22 ดี 31 มาสเตอร์บีอย่างละ 1 กระบอก ปืน L119 1 กระบอก และแกรด MLRS 1 กระบอก คลังกระสุน 4 แห่ง สถานีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในระหว่างการต่อสู้ ได้ตอบโต้แบตเตอรี่ของยูเครน เห็นไหมคะ แกรดรัสเซียก็มี ยูเครนก็มี แลกกันไป แต่ ยูเครนยังไม่มีรายงานนะคะว่าทุบแกรดของรัสเซียวันนี้มีรายงานรัสเซียทุบแกรดของยูเครนไปแล้วอีกหนึ่งการที่กองทัพรัสเซียโจมตีแบบผสมผสานเมื่อคืนวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เขาโจมตีต่อเป้าหมายยูเครนในระดับความลึกมาก ถ้าวัดจากแนวหน้าเข้าไป โดยเฉพาะ การประสานนะคะใช้โดรนกับขีปนาวุธร่อน โดรนของรัสเซียสามารถเข้าถึงใกล้ถึงฐานทัพทหารข้างในลึกมาก อย่างน้อยจัดหนักเข้าไป 3 เที่ยว วัตถุต่างๆที่ฐานทัพก็ถูกโจมตี สนามบินชื่อดังของกองทัพยูเครนก็โดนไปแล้ว เป็นการเตือนด้วยการโจมตีแบบได้ผลทันตานะคะ ว่านาโต้จะส่งบินรบมาก็อาจจะไม่มีที่จอด หรือหากหาที่จอดได้ รัสเซียเจอพิกัดก็สอยให้ราบอีก เหมือนที่สอยบินรบเคียฟสะสมแต้มมาตลอด 2 ปีนะคะ เรื่องนี้นาโต้ค่อนข้างหนักใจ แต่มันก็ไม่มีทางแก้ค่ะ เพราะฝ่ายกระทำคือรัสเซีย สหรัฐและนาโต้ดูเหมือนรุก รัสเซีย แต่ความจริง มันเป็นฝ่ายต้องกลับคอยแก้เกมของรัสเซียที่หน้างานแนวรบตลอด ส่วนปูตินเพิ่งจัดงานพบปะเด็กเนื่องในวันเด็กสากล 1 มิถุนายนชิวๆนะคะ มีความสุขไม่เดือดร้อนเลย เพราะสั่งเดินหน้ายึดไปเรื่อยๆ เจอของนาโต้ก็ทุบไปเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้ยังมองไม่ออกเลยว่าสหรัฐนาโต้จะมีไม้เด็ดอะไรมาปราบรัสเซียค่ะ